ครับเมื่อเรา ปั้นกระถางเสร็จแล้วและทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงทีนี้เราก็จะมา แกะแม่แบบกันนะครับ ข้างล่างอาจจะเป็นทรายนะฮะ หงายขึ้นมาทีนี้ก็จะเป็นแบบนะฮะ แกะฐานออกนะฮะทีนี้ฐานนะฮะนักเรียนสังเกต จะมีทรายอยู่เราก็แกะทรายออกครับนะ แกะทรายออก นะครับเมื่อเวลาเรา ถอดแม่พิมพ์มาแล้วก็พยายามแกะทรายออกให้หมดนะครับ ออกให้หมดเท่าที่จะออกเท่าที่จะแกะได้ นะครับเมื่อแกะทรายเสร็จแล้วนะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้เรา ก็นำแม่แบบเรากระถางเราเนี่ย ล้างน้ำนะครับแช่ไปเลยครับล้างน้ำไปเลย นะครับแล้วก็เอาทรายออกให้หมด นะครับ ทีนี้ข้อสังเกตของเรานะครับ แบบเราเนี่ยเขาจะไม่เรียบนะครับเขาจะไม่เรียบเขาก็จะมี ขรุขระเล็กน้อยนะครับ เมื่อ นำไปล้าง เราสามารถเอากระดาษทรายเบอร์ 0นี่แหละครับขัดได้นะครับ ขัดเพื่อเขาเรียบนะครับ ขัดพอเรียบนะครับ จากการที่ผมได้ทำ ในการ2อย่างนะครับคือ1ใช้ส่วนผสมเป็นทรายกับส่วนผสมที่เป็นปูนขาว นะครับข้อแตกต่างมันก็คือ มันเบานะครับ น้ำหนักของกระถางเนี่ยเบามาก สามารถ โยกย้ายได้สะดวกแล้วก็ คงทนก็คงทนเหมือนทรายเลยนะครับเพราะเรามีแกนเหมือนกันอันนี้เมื่อเราขัดเสร็จแล้ว เมื่อ มันแห้ง เราก็นำไป ทาสี ลงลวดลายที่เราชอบถึงก็เสร็จแล้วครับผม